ดิจิม่อนที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้ คลิปนี้เป็น part ที่สามแล้ว น่าจะหมดแล้วล่ะมั้งเนี่ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิม่อนในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาต่อกันกับ part สามของดิจิม่อนที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะเอาดิจิม่อนร่างสุดยอดตัวที่เหลือของดิจิม่อนที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้ มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังครับผมคำว่าตัวที่เหลือคือผมพยายามกลั่นกรองในส่วนของดิจิม่อนที่เป็นร่างสุดยอดฝั่งของพระเอกทำไปใน part ที่สองแล้วนะครับ และทีนี้มันก็จะเหลือพวกแบบเจ็ดจอมมารรอยัลไนท์หรือกระทั่งพวกโอลิมปัสบางตัวที่เอามาพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้ได้ครับ ซึ่งเอาเนื้อเนื้อจริงๆของคลิปนี้นะครับผมมีดิจิม่อนมาคุยให้ฟังแปดตัวครับผมที่เป็นร่างสุดยอดที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะ แต่ทีนี้ผมขอมีประเด็นหนึ่งพูดคุยก่อนเข้าสู่ไอ้แปดตัวนั้นได้ไหมเออคือผมจะบอกว่าคลิปที่แล้วนะครับมีประเด็นหลายอย่างนะที่ผมอยากจะมาพูดคุยในเชิงของการชี้แจงกันแล้วกันนะครับเห็นบางคนก็มีการถามถึงตัวนู้นตัวนี้ว่าทำไมไม่มีหรือ ซึ่งประเด็นที่ผมอยากคุยสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วเนี่ยมีประมาณสี่เรื่อง เรื่องที่หนึ่งเลยผมขอพูดถึงเบลเซฟมอนนิดนึงกันแล้วกันคือในคลิปผมพูดแล้วว่าคลิปที่ part สองนะครับผมจะทำเกี่ยวกับพวกฝั่งพระเอก และทีนี้ฝั่งที่เป็นเจ็ดจอมมารเปลี่ยนโหมดเนี่ยผมก็จะเอามาคุยให้ฟังกันในคลิปนี้ซึ่งในหัวผมคิดว่าเบลเซฟมอนเนี่ยจะมาอยู่ในคลิปนี้นะครับคลิปที่เป็น part สามเนาะและทีนี้พอมีคอมเมนต์เด้งมาปุ๊บท่านผู้ชมถามว่าเอ้าทำไมไม่มีเบลเซฟมอน Blast Mode ล่ะผมก็คิดในใจอ๋อใน Tamer เบลเซฟมอนถือว่านับอยู่ฝั่งพระเอกได้นะครับอ่ะโอเคอันนี้อาจจะเป็นความหละหลวมของตัวผมเองนะครับที่อาจจะไม่ได้ระบุให้มันละเอียดในของ part ที่สองนะแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับผมใครที่เป็น เอฟ ซี ของเบลเซมอน Blast Mode คลิปนี้มีแน่นอนนะจ๊ะส่วนประเด็นที่สองที่ผมอยากพูดถึงนะครับอันนี้ท่านผู้ชมเสนอมาผมก็รับฟังเอาไว้นะว่าผมเนี่ยเน้นดิจิมอนที่เปลี่ยนโหมดด้วยการที่ว่ามันไม่ต้องไปดิจิครอสกับตัวนู้นกับตัวนี้อะไรแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนโหมดได้ด้วยตัวของมันเองมีถามถึงอาร์เรสเตอร์ดามอนที่เป็นดิจิมอนของพระเอกในภาค Cross War Hunter ใช่ไหมครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมจะบอกว่าผมหาดิจิมอนที่เป็นร่างเปลี่ยนโหมดแล้วเจออาร์เรสเตอร์ดามอนด้วยแต่สิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจไม่ใส่เพราะผมรู้สึกว่าอาร์เรสเตอร์ดามอนนะครับเวลาที่เราไป search ใน ดิจิมอน ดอท เน็ต นะมันจะมีพ่วงกำกับว่าเป็นดิจิมอนประจำภาค Cross War ครับผมหมายความว่ามันก็เป็นดิจิมอนที่อยู่ในธีมของ Cross War ไปโดยที่การเปลี่ยนโหมดผมยังมองว่ามันมีการเอาเรื่องของพลังของคาถาของบากุรามอนอย่างเงี้ยมาใส่กับตัวมันครับผมก็เลยมองในมุมว่าเฮ้ยมันก็ยังดูมีกลิ่นอายของ Cross War อยู่นะผมก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ใส่มาแต่ทีนี้ผมก็เริ่มคิดแล้วว่าหรือว่าเราจะทำเป็นดิจิมอนเปลี่ยนโหมดของ Cross War ดีนะคุณคุณว่ายังไม่เคยทำด้วยนะครับผมตรงนี้ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงบอกกันได้นะฮะแล้วที่ไม่ใส่ในคลิปที่แล้วเนี่ยถ้าจะเอา Arrester Dramon ที่เป็น Superior Mode จริงมันเป็นร่างสมบูรณ์ซะด้วยครับไม่ทันใส่ทั้งในคลิปที่แล้วแต่ว่าเอ้ยถ้าจะใส่จริงๆก็ควรจะใส่ตั้งแต่ part หนึ่งแล้วนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเหตุผลของทางผมนะไม่ได้บอกว่าท่านผู้ชมที่เสนอว่าเฮ้ย Arrester Dramon ก็ควรจะมีอย่างเงี้ยผิดนะครับท่านผู้ชมที่คอมเมนต์ส่วนนี้มาก็คิดว่าถูกในส่วนของท่านผู้ชมนะครับแต่ผมก็มีเหตุผลที่ผมอยากจะชี้แจงในมุมของผมด้วยว่าทำไมผมถึงทำโดยไม่ใส่ Arrester Dramon ไปครับประเด็นต่อมาประเด็นที่สามนะครับผมคือเรื่องของ Burst Mode นั่นเองครับ Burst Mode มีท่านผู้ชมคอมเมนต์ใช่ไหมว่าเฮ้ยมันบันโจเลโอมอนก็มี Burst Mode ด้วยนะครับพี่อะไรแบบนี้คือตรงนี้ผมขอพูดถึงวิธีการทำงานของผมเลยก็แล้วกันนะครับเวลาที่ผมทำคลิปดิจิมอนรวบรวมตัวนู้นตัวนี้ผมบอกเลยนะผมยอมรับในตัวเลยว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดความเสี่ยงกับตัวผมเองตรงที่ว่าอาจจะตกหล่นตัวนู้นตัวนี้ไปอะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมอะปกติเวลาที่ผมจะหารวบรวมดิจิมอนอะไรก็ตามที่มันอยู่ในธีมนู้นธีมนี้หรืออาจจะมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันอะไรแบบนั้นนะครับผมจะหาใน ดิจิม่อน ดอท เน็ต เป็นหลักครับผมการที่ผมหาข้อมูลใน ดิจิม่อน ดอท เน็ต เป็นหลักหมายความว่าอะไรหมายความว่าผมจะไม่เจอดิจิมอนที่ร่าง original ของมันอยู่ในอนิเมะหรือมังงะเลยครับถ้าถามว่าตอนทำคลิปที่แล้วผมนึกถึงบันโจเลโอมอนไหมผมนึกถึงบันโจเลโอมอนที่เป็น Burst Mode ด้วยนั่นแหละแต่ว่าตัดสินใจที่จะไม่ใส่แล้วก็ไม่ได้พูดถึงเพราะว่าอะไรก่อนที่ผมจะพูดเหตุผลนะครับผมขอยกมาอีกสองตัวว่าถ้าผมใส่บันโจเลโอมอน Burst Mode จริงมันยังมีอีกสองตัวหรือไม่ที่ผมควรจะใส่นะครับตัวแรกก็คืออากูมอน Burst Mode ด้วยครับผมอากูมอน Burst Mode ใครดูเซเวอร์ที่เป็นตอนสุดท้ายนะครับอากูมอนมีการเปลี่ยนโหมดไปซึ่งนั่นผมนับว่าเป็นร่าง original ที่อยู่ในอนิเมะเท่านั้นเหมือนกันครับและตัวต่อมาที่ผมอยากพูดถึงก็คือ Ulforce V Dramon ซึ่ง Ulforce V Dramon ถ้าใครเคยอ่านมังงะรู้สึกจะเป็นของภาค V Tamer ใช่ไหมครับเขาเป็นร่างสุดยอดที่มีการเปลี่ยนโหมดไปเป็นโหมดที่มีชื่อว่า Future Mode ด้วยครับผมซึ่งนั่นผมก็ถือว่าเป็นร่าง original ของมังงะนะครับอ่ะไอ้สามตัวที่ผมพูดมาเมื่อกี้ถามว่าทำไมเวลาที่จะเล่าข้อมูลของดิจิมอนโดยองค์รวมผมถึงไม่ใส่เข้ามาถ้าใครติดตามผมมานานท่านผู้ชมจะรู้ว่าผมอะเวลาทำข้อมูลผมจะคัดข้อมูลจากของสารานุกรมแยกออกจากของอนิเมะเพราะถ้าเรารวมกันปุ๊บเนี่ยผมจะรู้สึกว่าส่วนของบทบาทกับส่วนของโปรไฟล์มันจะตีกันเองครับเออผมก็เลยรู้สึกว่าบันโจเลโอมอน Burst Mode อากูมอน Burst Mode อัลฟอร์สวีดามอน Future Mode อย่างเงี้ยมันไม่มีข้อมูลอะไรที่สามารถเจาะลึกได้ขนาดนั้นครับผมอ่ะแต่ว่าถ้าอย่าง Burst Mode เนี้ยมันพูดในแง่ที่ว่าเฮ้ยมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงร่างที่มีการก้าวขีดจำกัดของพลังไปนะอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งบันโจเลโอมอน Burst Mode ผมก็คงจะพูดได้แค่ว่ามันเก่งขึ้นอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันจะไม่มีข้อมูลสเกลพลังระดับดวงดาวเหมือนกับของพวกชายเกรมอนที่ผมได้พูดถึงตาม Lore Story ที่อยู่ในของ ดิจิม่อน ดอท เน็ต ไปนั่นเองครับส่วน Ulforce V Dramon ก็พูดถึงได้บริบทหนึ่งนะครับว่ามันเป็น Ulforce V Dramon ที่มีการเขียน Digicode ของตัวเองซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาแล้วมีการแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นของร่างกายทำให้มันสามารถต่อกรกับดิจิมอนร่าง Ultra ได้มันก็จะมีแค่นี้ซึ่งเป็นเรื่องของบทที่อยู่ในมังงะของมันโดยเฉพาะด้วยไงเพราะฉะนั้นแล้วโดยสรุปสามตัวนี้ที่เป็น original ที่อยู่ในมังงะกับอนิเมะโดยตรงผมก็เลยไม่ได้ใส่ข้อมูลตัวนี้เข้ามาอันนี้ผมก็ต้องพูดอีกครั้งนึงเลยว่าเป็นเหตุผลจากทางผมนะครับที่อยากให้ท่านผู้ชมรับฟังเอาไว้ด้วยและประเด็นอันที่สี่จะเป็นการพูดขมวดทีเดียวนะครับผมจะบอกว่าการทำข้อมูลของดิจิมอนเหล่านี้ผมพูดไปแล้วว่ามันมีความเสี่ยงของทางผมด้วยที่ว่าอาจจะตกหล่นตัวนู้นตกหล่นตัวนี้ไปซึ่งผมจะบอกว่าผมเป็นคนคนหนึ่งที่รักซีรีส์ดิจิมอนมากๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยบางครั้งผมไม่ได้ติดตามทุกซีรีส์ผมไม่ได้รู้จักทุกเกมขนาดนั้นแล้วก็อนิเมะเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูทุกตอนจำได้ว่าใครโผล่มานู่นนี่นั่นมันอาจจะมีตัวละครที่เป็น original ของตัวนู้นตัวนี้ออกมาในบางครั้งที่มันหลุดไปแล้วอย่างเดิมครับข้อมูลไม่ได้ปรากฏขึ้นมาใน ดิจิม่อน ดอท เน็ต ผมก็ไม่อาจจะเอาเข้ามาใส่ได้แล้วแปดตัวที่ผมกำลังจะเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังเนี่ยมันมีข้อมูลอยู่ใน ดิจิม่อน ดอท เน็ต ผมถึงสามารถเอามาพูดคุยให้ได้แล้วก็เล่าในสไตล์ของผมได้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นประเด็นชี้แจงจากของคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าผมขอบคุณท่านผู้ชมที่มาคอมเมนต์กันอย่างสุภาพครับผมเพราะผมเจอบางคนเหมือนกันที่มาคอมเมนต์เหมือนไปโกรธใครมานะครับแล้วคอมเมนต์เสียหายๆไม่ใช่เป็นเชิงการตักเตือนว่าเฮ้ยพี่หมูเก่งมันขาดตัวนั้นตัวนี้เหมือนที่ผมเคยเจอมาแต่มันเป็นการเม้นด้วยคำหยาบคายซึ่งผมขอไม่พูดถึงว่าเป็นคำประมาณไหนกันแล้วกันซึ่งคนดูคนไหนที่คอมเมนต์แนวๆเนี้ยผมบอกเลยนะว่าผมแบนทิ้งจริงๆนะครับเพราะว่าคือบางทีเนี่ยเขาไม่ได้ป่วนที่ตัวผมคนเดียวเขาไปป่วนพวกท่านผู้ชมคนอื่นด้วยนะครับเออผมเคยเห็นเหมือนกันก็เลยแบบว่าเฮ้ยนึกว่าบางทีเม้นหยาบคายแค่กับเราเนาะไปเม้นหยาบคายกับคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยนะครับเวลาเจออย่างเงี้ยผมก็เลยพยายามตัดไฟแต่ต้นลมเลยว่าคัดกรองนะครับว่าไม่เอาคนที่แบบจ้องจะด่าอย่างเดียวอย่างนี้มาอยู่ในช่องผมนะครับซึ่งท่านผู้ชมหลายๆคนผมบอกเลยว่าน่ารักกันทุกคนเลยขาดตัวนู้นขาดตัวนี้ไปมาคอมเมนต์เสริมอ่ะซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าบางทีขาดจริงลืมจริงหลุดจริงขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งบางครั้งจะขาดตัวไหนไปผมก็จะพยายามชี้แจงแต่ถ้าลืมชี้แจงก็เช่นเดิมครับขออภัยด้วยและสุดท้ายถ้าเกิดว่าผมชี้แจงแล้วท่านผู้ชมรับฟังเข้าใจแล้วอันนี้ผมก็จะขอบคุณมากแล้วผมก็มีเหตุผลยังไงผมก็จะบอกให้ฟังไปแล้วแต่ก็ยังมีท่านผู้ชมที่ขำๆบ้างนะครับแบบว่าเหมือนไม่ได้ดูคลิปช่วงต้นที่ผมบอกว่าจะไม่มีตัวไหนบ้างอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ถามมาซะอย่างนั้นเลยอ่ะซึ่งประเด็นตัวนี้ผมมองเป็นประเด็นขำๆได้ถ้ามันไม่อยู่ในเกณฑ์ที่หยาบคายนั่นเองนะเออซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นประเด็นชี้แจงจากคลิปที่แล้วนะครับแล้วก็เป็นสไตล์การทำช่องของผมที่ผมก็อยากจะมาแชร์ให้กับท่านผู้ชมเพราะว่าผมรู้เลยว่าท่านผู้ชมที่ติดตามหมูเก่งแฟนตาซีมีหลายคนที่แบบว่าติดตามมาจากเรื่องของดิจิม่อนเป็นหลักอะไรเงี้ยนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ขอแสดงความขอบคุณท่านผู้ชมหลายคนนะผมจำชื่อได้หลายคนเลยที่มาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของดิจิม่อนตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ยนะครับเรียกว่าเป็นขาประจำแล้วก็เป็นแฟนดิจิม่อนเลยยิ่งบางคนเนี่ยผมรู้ได้ไงว่าเป็นแฟนดิจิม่อนแน่ๆนั่นก็คือเขาไปคอมเมนต์ในช่องพิทาโร่ที่เป็นช่องพูดคุยเกี่ยวกับแบบเรื่องดิจิม่อนด้วยเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยเนาะก็จะประมาณนี้ละกันนะครับในส่วนของการชี้แจงประเด็นจากคลิปที่แล้วหวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจในจุดยืนของผมในบางอย่างเนาะเออยังไงเราก็เป็นแฟนดิจิม่อนเหมือนกันแล้วผมก็จะบอกตัวเองเสมอว่าบางครั้งเราก็เป็นมนุษย์เราก็ผิดพลาดได้แต่ว่าก็ขอให้ความผิดพลาดนั้นอ่ะมันน้อยที่สุดละกันอะไรประมาณนั้นเนาะอ่ะโอเคนะครับหมดประเด็นตรงนี้เข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันดีกว่าซึ่งจะมีดิจิม่อนทั้งหมดแปดตัวที่ผมหาได้ว่าร่างสุดยอดที่มันเปลี่ยนโหมดได้นั้นไม่นับร่าง X Antibody ไม่นับร่าง Cross War แล้วก็คงเป็นตัวที่เหลือที่เป็นข้อมูลทางการจาก ดิจิม่อน ดอท เน็ต จะมีตัวไหนบ้างก็ไปฟังคลิปนี้กันได้เลยนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับคือ ดุฟมอน ครับผมซึ่ง ดุฟมอน ที่เป็น Royal Knight นั่นแหละครับมันมีโหมดนี้ด้วยครับผมซึ่งโหมดนั้นจะเรียกว่า Leopard Mode นะครับผมไม่ได้อ่านว่า Leopard นะอ่านว่า Leopard นะครับผมที่แปลว่าเสือดาวซึ่งภาษาญี่ปุ่นแม่งก็เขียน Leopard ผมก็กลัวจะออกเสียงตามภาษาอังกฤษดั้งเดิมผิดซะเหลือเกินนะซึ่ง ดุฟมอน Leopard Mode นะครับจะเป็นร่างสุดยอดรูปแบบอัศวินศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงวะเนี่ยมีสี่ขานะครับและประเภทของมันก็คือ Data นั่นเองครับข้อมูลเจ้าตัวนี้น้อยมากนะครับคือต้องบอกว่าตัวของดุฟมอนดั้งเดิมมันยืนสองขาแล้วมันก็จะมีอาวุธพวกดาบในการใช้ต่อสู้และทีนี้มันก็จะมีปีกของมันในการโจมตีนู่นโจมตีนี่ไปครับและทีนี้การเปลี่ยนโหมดของมันจากดั้งเดิมที่ดูเป็นอัศวินยืนสองขากลายเป็นเสือดาวที่มีสี่ขาแบบนี้แต่ด้วยสีด้วยอะไรพวกนี้จะยังเหมือนเดิมนะครับซึ่งที่จริงความน่าสนใจของมันก็คือแม้มันจะเป็นเสือนะครับมันก็มีโคลนดิจิซอยติดตรงตัวของมันนี้นี่เอง โดยที่ Brown Digizoid นะครับเป็นโคลน Digizoid ที่มีความยืดหยุ่นสูงนะครับหมายความว่าก็อาจจะเคลื่อนที่โจมตีได้หลากหลายลักษณะอะไรแบบนั้นคือไม่ได้แบบว่าเสริมพลังโจมตีจ๋าหรือไม่ได้เสริมความเร็วจ๋าขนาดนั้นนะครับแต่เรียกว่าเสริมพลังโจมตีกับพลัง speed ได้ระดับหนึ่งก็ประมาณนั้นครับซึ่งเหมาะกับตัวดูฟมอนที่เป็น Leopard Mode ตัวนี้มากเลยนะครับตรงที่ว่ามันเคลื่อนที่สี่ขามันก็จะมีลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็นเหมือนสัตว์ป่านะครับแล้วทีนี้มันก็จะมีปีกที่ทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วมากยิ่งขึ้นบวกกับการที่ลอยกลางอากาศได้ด้วยครับปกติแล้วเจ้าตัวนี้มันก็จะโจมตีสไตล์สัญชาตญาณสัตว์ป่ากระโจนไปนู่นกระโจนไปนี่โจมตีใส่ศัตรูได้โดยท่าไม้ตายของมันท่าแรกมีชื่อว่า Block Guarder ครับผม Block Guarder ก็จะเป็นการใช้กรงเล็บของมันพุ่งเข้าโจมตีทุกมุมของร่างกายศัตรูครับส่วนท่าไม้ตายที่สองมีชื่อว่า Air O Belum ครับผม Air O Belum เป็นท่าไม้ตายที่มันจะรวบรวมพลังแสงไปที่ลูกแก้วที่หางของมันหลังจากนั้นก็จะระเบิดพลังโจมตีใส่ศัตรูได้ครับดิจิมอนตัวต่อมานี่แหละครับผมที่รอคอยกันใช่ไหม <laughs> นั่นคือเบลเซฟมอน Blast Mode นั่นเองครับเบลเซฟมอน Blast Mode นะครับก็จะเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบจอมมารประเภทไวรัสครับโดยเจ้านี่เนี่ยมันก็มีการปรับโหมดจากร่างดั้งเดิมของมันที่เป็นเบลเซฟมอนที่เป็นตัวยืนสองขา มีสองแขนแล้วก็ไม่ได้มีปีกคือที่จริงจะบอกว่าเบลเซฟมอนแม่งมีร่างของคอสบอลด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกนะว่าเราตัดเรื่องของคอสบอลออกไปก่อนแล้วก็เอาเบลเซฟมอนที่เป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้มาพูดคุยกันเลยโดยที่เจ้า Blast Mode นะครับจุดเด่นของมันเลยคืออย่างที่หนึ่งดวงตานะครับดั้งเดิมจากที่เป็นสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วก็มีปีกซะด้วยนะจ๊ะตัวเธอหมายความว่ามันสามารถต่อสู้กลางอากาศได้เป็นอย่างดีครับคือร่างเนี้ยบอกเลยว่ามันเป็นร่างที่จิตใจของเบลเซฟมอนมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับหมายความว่าความดุร้ายที่มันอยู่ในร่างดั้งเดิมมันก็จะหายไปแล้วทีนี้มันจะมีความสุขุมในการต่อสู้วิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับและแน่นอนว่าเรื่องของความแม่นยำในการโจมตีก็จะสูงขึ้นเนื่องจากความสุขุมที่เขามีนั่นเองครับผมซึ่งปีกของเบลเซฟมอนก็มีอยู่สี่ปีกนะครับเห็นไหมคือมันมีอีกสองปีกแหลมๆอยู่ด้านล่างของมันด้วยนะครับผมอ่ะซึ่งอันนี้ก็คือทำให้มันสามารถบินต่อสู้โจมตีกลางอากาศได้และทีนี้นะครับมือขวาของมันจะมีลักษณะเป็นเหมือนปืนยิงพลังงานออกไปซึ่งสามารถยิงโจมตีในลักษณะของคลื่นพลังงานใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Death Slinger ครับส่วนท่าอีกท่าหนึ่งนะครับผมเป็นท่าที่เบลเซฟมอน Blast Mode ตัวนี้จะมีการวาดวงเวทขึ้นมาหลังจากนั้นวงเวทจะยิงพลังงานมหาศาลเป็นเปลวไฟโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Chaos Flare ครับดิจิมอนตัวต่อมาคือเบลเซฟมอนเป็นเจ็ดจอมมารใช่ไหมครับตัวต่อมาก็เจ็ดจอมมารเหมือนกันโดยมีประเด็นน่าสนุกอยากพูดคุยให้ท่านผู้ชมฟังด้วยนะนั่นก็คือเจ้านี่ครับเบลเฟมอน Sleep Mode ครับผมเบลเฟมอน Sleep Mode เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบจอมมารประเภทไวรัสครับคือจะบอกว่าเดี๋ยวเบลเฟมอน Sleep Mode ตัวเนี้ยมันจะกลายเป็น Rage Mode นะครับแต่ทีนี้ทุกคนสังเกตไหมว่าตอนเบลเซฟมอนเมื่อกี้นะครับร่างก่อนที่จะกลายเป็น Blast Mode ของมันไม่มีชื่อโหมดนะเออก็เลยแบบว่าพูดถึงของ Blast Mode เป็นหลักแต่ทีนี้เบลเฟมอนเนี่ยมันมีสองร่างแล้วทั้งสองร่างของมันก็จะมีการเรียกชื่อโหมดนะครับเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลแบบเล็กๆน้อยๆที่ก็น่าสนใจดีครับเบลเฟมอน Sleep Mode นะครับมันเป็นดิจิมอนที่ถูกผนึกไว้อยู่ในส่วนลึกสุดของ Dark Area เลยครับซึ่งพลังงานอันมหาศาลของมันนะครับมันจะมีผลต่อข้อมูลของ Digital World โดยตรงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นโลกดิจิทัลก็เลยมีการผนึกเจ้านี่ไว้เพื่อไม่ให้มันได้ออกมาอาละวาดใดๆเลยครับ ซึ่งถ้าเอาพลังดั้งเดิมที่มีของเบลเฟมอนตัวนี้นะครับมันก็มหาศาลอยู่แล้วแม้จะอยู่ใน Sleep Mode หรือก็คือโหมดนิทรานะมันก็มีพละกำลังมากมายมหาศาลพอที่หาวใส่ศัตรูศัตรูก็มีโอกาสได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทกอันนั้นได้เลยครับซึ่งท่าไม้ตายของเบลเฟมอน Sleep Mode ก็สามารถใช้โจมตีศัตรูได้ด้วยท่าไม้ตายแรกคือการใช้ลมหายใจตอนที่มันหลับอยู่เนี่ยแหละครับโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Eternal Nightmare ครับส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งเป็นท่าไม้ตายการสะบัดโซ่โจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งโซ่นั้นจะหุ้มไปด้วยเปลวไฟสีดำแล้วก็เผาผลาญร่างกายของศัตรูได้ท่าไม้ตายนั้นมีชื่อว่า Rampant นั่นเองครับและทีนี้เบลเฟมอนที่มีการเปลี่ยนโหมดมันก็จะกลายเป็น Rage Mode นั่นเองครับจากหลับอยู่ก็คือตื่นมาโกรธเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งเบลเฟมอน Rage Mode เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบจอมมารประเภทไวรัสโดยที่ผมวงเล็บไปให้ว่าข้อมูลของภาคไซเบอร์สลูดรู้สึกว่าจะบันทึกเบลเฟมอน Rage Mode ว่าเป็นร่าง super mega ซะด้วยครับเออซึ่งถือว่าเป็นดิจิมอนที่เหนือไปกว่าร่างสุดยอดทั่วไปแล้วนั่นเองนะซึ่งตัวของเบลเฟมอนที่เป็น Sleep Mode นะครับว่ากันว่าระยะเวลาประมาณ หนึ่งพัน ปีนั้นมันจะตื่นขึ้นมาเป็นร่างนี้ครั้งหนึ่งครับผมซึ่งร่างกายของมันจะมีขนาดที่ใหญ่โตมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูมีความน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้นแววตาแสดงถึงความดุดันและมันต้องการที่จะทำลายทุกสิ่งให้ราบเป็นหน้ากลองซึ่งสิ่งใดก็ตามที่อยู่ต่อหน้ามันก็เตรียมที่จะถูกสังหารและถูกทำลายทิ้งลงไปได้เลยนั่นเองครับซึ่งตัวของมันนะครับผมสามารถโจมตีได้รูปแบบหนึ่งที่น่ากลัวมากนั่นก็คือการคำรามนั่นเองครับซึ่งการคำรามนี้นะครับสามารถทำให้ดิจิมอนที่มีระดับเป็นร่างสมบูรณ์ลงไปนั้นเละเทะไม่เหลือชิ้นดีได้เลยทีเดียวนะแต่ข้อมูลใน ดิจิมอน ดอท เน็ต เขาเสริมให้อีกทีนึงด้วยนะครับว่าแต่ต่อให้คุณจะเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดก็ใช่ว่าจะไร้รอยแผลนะเออแหมคือการคำรามมันสามารถสังหารได้กระทั่งดิจิมอนร่างสมบูรณ์นะครับเออก็กลัวไม่เชื่อว่ามันแรงจริงในส่วนของท่าไม้ตายของเบลเฟมอน Rage Mode ตัวนี้นะครับจะมีท่าเดิมเนาะคือการใช้โซ่ที่หุ้มไปด้วยเปลวไฟสีนิลการโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายก็คือ Rampant เหมือนเดิมเนาะส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งนะครับคือการอาบเปลวไฟโลกันไว้ที่เล็บของมันหลังจากนั้นก็ใช้แรงตัดจากเล็บที่มีเปลวไฟโลกันนี้โจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Gift of Darkness ครับซึ่งเจ็ดจอมารจะมีเท่านี้นะครับเผื่อมีใครถามอีกอ่ะพูดดักไว้ก่อนแล้วกันละกันนะครับว่าลูเจมอนเนี่ยที่เป็นซาตานโหมดอันนั้นน่ะนับว่าเป็นตัวเปลี่ยนโหมดด้วยแต่ผมพูดถึงลูเจมอนไว้ในของ part ที่หนึ่งไปแล้วนะครับเพราะว่าที่จริงแล้วการเปลี่ยนโหมดอันที่หนึ่งของลูเจมอนเนี่ยมันมาจากการที่เป็นร่างสมบูรณ์ก่อนนะครับแล้วไอตัวซาตานโหมดเนี่ยมันก็มาเป็นร่างสุดยอดอีกทีหนึ่งก็เท่านั้นเองครับแล้วมาถึงดิจิมอนตัวต่อมาตัวนี้เป็นระดับ สิบสอง เทพโอลิมปัสกันเลยทีเดียวนะตัวนี้มีชื่อว่าจูปิเตอร์มอนแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนโหมดมันให้เป็น Wrath Mode นั่นเองครับซึ่งจูปิเตอร์มอน Wrath Mode ก็จะเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบเทพเจ้าประเภทวัคซีนครับซึ่งดั้งเดิมแล้วครับจูปิเตอร์มอนเนี่ยเป็นเทพที่อ้างอิงจากเทพซุสนะครับมีการใช้พลังงานสายฟ้าของเขาและเขาก็เป็นดิจิมอนที่มีความสามารถและมีสติปัญญาที่จะพิพากษาดิจิมอนที่เลวร้ายต่างๆนานาได้แต่ทีนี้เรากำลังจะพูดถึงร่างที่มีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือ Wrath Mode ตัวนี้ครับซึ่งพลังงานไฟฟ้าของจูปิเตอร์มอนดั้งเดิมมันมีการหลั่งไหลขึ้นมาด้วยความโกรธอะไรบางอย่างซึ่งความโกรธนั้นไม่ใช่ความโกรธที่ไม่ดีแต่เป็นความโกรธต่อสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่มันเลวระยำที่อยู่ที่ Digital World แห่งนี้หมายความว่าร่างนี้ต่อให้มันดูมีความคลุ้มคลั่ง ดูมีความโหดร้ายมีความก้าวร้าวแต่พลังทั้งหมดนั้นของจูปิเตอร์มอน Wrath Mode มันก็จะถูกลงไปกับพวกดิจิมอนที่เลวแล้วก็ชั่วร้ายนั่นเองครับซึ่งจูปิเตอร์มอน Wrath Mode ตัวนี้นะครับรูปแบบการโจมตีหลักๆก็จะมีสามท่าท่าไม้ตายแรกคือการใช้พลังงานจากทั้งสองมือสร้างเป็นใบมีดสายฟ้าโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่าเคราอูนอส ดี วาย ครับส่วนท่าไม้ตายที่สองนะครับผมใช้นิ้วชี้และเกิดฟ้าผ่าขึ้นมาใส่เป้าหมายท่าไม้ตายมีชื่อว่า Lightning B ครับและท่าไม้ตายสุดท้ายนะครับผมท่าไม้ตายที่ใช้ดาบแห่งการพิพากษาของเขาฟาดลงไปที่ศัตรูทำให้เกิดแรงระเบิดเป็นสายฟ้าท่าไม้ตายมีชื่อว่า Dios Thunder ครับผมซึ่งท่า Dios Thunder มีอานุภาพการโจมตีที่น่าสนใจนะครับคือถ้าจูปิเตอร์มอน Wrath Mode ตัวนี้โจมตีใส่ศัตรูแล้วถ้าศัตรูเนี่ยเป็นดิจิมอนที่มีความดีบริสุทธิ์เลยว่ากันว่าความเสียหายของท่า Dios Thunder จะหายไปเยอะเลยนั่นเองครับถามว่าเจ็บไหมเจ็บแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนดีคุณจะรอดจากท่าไม้ตายท่านี้นั่นเองนะและทีนี้จูปิเตอร์มอนนะครับจะมีดิจิมอนที่ถ้าตาม lore story แล้วนับเป็นศรีภรรยาของเขาได้ครับผมนั่นก็คือจูโนมอนนั่นเองครับจูโนมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบเทพเจ้าประเภทไวรัสนะครับผมซึ่งผมขออธิบายแบบนี้กันละกันเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งกันนะครับเป็นสามีภรรยากันถูกไหมแต่ทีนี้จูโนมอนมันจะมี story ที่ว่าตัวของจูปิเตอร์มอนเนี่ยบางครั้งเขาไปสนิทสนมกับดิจิมอนที่เป็นแบบว่าผู้หญิงตนอื่นนะครับแล้วจูโนมอนเกิดอาการหึงหวงครับผมซึ่งถ้าไม่หึงหวงปกติสภาพของเธอนั้นก็จะเป็นจูโนมอนสวยๆตามนั้นนั่นเองแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาโมโหมีความอิจฉาริษยาที่ต้องการไปเล่นงานดิจิมอนตัวไหนก็ตามที่มาสนิทสนมกับจูปิเตอร์มอนจูโนมอนจะเปลี่ยนเป็น Hysteric Mode ครับ Hysteric Mode ตัวนี้นะครับก็จะมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปเลยเนาะจากดั้งเดิมที่เป็นหญิงสวยงามนะครับคราวนี้ก็จะกลายเป็นเหมือนร่างที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์เอาไว้จัดการกับดิจิมอนที่ตัวของจูโนมอนมีแรงอิจฉาเข้าไปไว้นั่นเองครับซึ่งร่างนี้เนี่ยนะว่าเป็นหน้ากากอีกด้านหนึ่งของจูโนมอนเนาะที่แสดงถึงความริษยาแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดด้วยแล้วก็เป็นดิจิมอนถึงระดับเทพเจ้าเขาก็มีความสามารถที่จะเล่นงานพวกดิจิมอนทั่วๆไปได้สบายเลยนั่นเองครับแต่ความน่าตลกมันก็คือว่าจูโนมอน Hysteric Mode นะครับเป็นร่างที่จะไปเล่นงานพวกดิจิมอนผู้หญิงตัวอื่นที่เขาอิจฉาเท่านั้นแต่ตัวของจูปิเตอร์มอนว่ากันว่าไม่เคยสัมผัสกับจูโนมอน Hysteric Mode เลยครับผมอารมณ์ประมาณเหมือน Hysteric Mode เนี่ยมีไว้เล่นงานคนที่มาสนิทกับสามีตัวเองแต่จะไม่โชว์ร่างนี้ให้สามีตัวเองเห็นเด็ดขาดอะไรประมาณนั้นเลยเนาะโดยท่าไม้ตายของจูโนมอน Hysteric Mode นะครับก็จะมีทั้งหมดสามท่าครับท่าไม้ตายแรกคือการใช้หอกสีทองสองอันที่อยู่ด้านซ้ายขวาของเขานี้แทงโจมตีศัตรูอย่างต่อเนื่องท่าไม้ตายมีชื่อว่า Welcome Loss ครับผมส่วนท่าไม้ตายต่อมาจะใช้เส้นโซ่ที่อยู่ด้านหลังของร่างกายของเขาพุ่งเข้าไปรัดศัตรูและโซ่นั้นจะบีบรัดร่างกายของศัตรูจนถึงแก่ความตายซึ่งท่านี้จะมีชื่อว่า Ring Grash นั่นเองครับซึ่ง Ring Grash อันนี้นะครับผมมันเป็นท่าที่มีกิมมิคการโจมตีนิดนึงนะคือจูโนมอน Hysteric Mode จะต้องพูดจาทำร้ายจิตใจพูดจาดูถูกดูแคลนดิจิมอนที่จะโดนท่านี้ก่อนครับผมแล้วค่อยปล่อยท่า Ring Grash อันนี้โจมตีใส่ศัตรูนั่นเองครับและท่าไม้ตายต่อมาท่าสุดท้ายนะครับผมคือการสร้างโฮโลแกรมของจูปิเตอร์มอนผู้เป็นสามีขึ้นมาหลังจากนั้นโฮโลแกรมของจูปิเตอร์มอนจะจ้องไปที่ดิจิมอนตัวนั้นและดิจิมอนตัวนั้นจะถูกโจมตีด้วยสายฟ้าอย่างรุนแรงท่าไม้ตายมีชื่อว่าไลอา Punishment ครับผมและดิจิมอนตัวต่อมานะครับผมดิจิมอนตัวนี้มีชื่อว่าราเซนมอน Fury Mode ครับผม ราเซนมอน Fury Mode เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบสัตว์ภูตประเภท Data นะครับซึ่งเจ้านี่เนี่ยเป็นร่างสุดยอดของสายพันธุ์เอลิสมอนนะครับหรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือเฮริสมอนเนาะเจ้าเม่นตัวนั้นเนี่ยพอมีร่างสุดยอดที่จริงแล้วมันควรจะกลายเป็นราเซนมอนร่างปกติของมันแต่ทีนี้เนี่ยในการวิวัฒนาการจากร่างสมบูรณ์ขึ้นมาถ้ากลายเป็นราเซนมอนที่มีโหมดของความคลุ้มคลั่งมันก็จะกลายเป็นร่าง Fury Mode ตัวนี้ครับซึ่งตัวของมันนะครับเต็มไปด้วยพลังงานลบที่อยู่ในร่างกายของมันแล้วทีนี้มันก็จะมีหางทั้งเก้านี้เอาไว้โจมตีใส่ศัตรูด้วยความคลุ้มคลั่งที่ตัวมันมีครับผมซึ่งตัวของมันนะครับผมเป็นผู้ทำลายล้างที่สังหารดิจิมอนที่อยู่รอบด้านของมันอย่างไร้ซึ่งความปราณีโดยการแปลงร่างเป็นร่างสุดยอดร่างนี้แล้วถ้ามันเริ่มออกอาละวาดเสร็จปุ๊บมันจะไม่หยุดอาละวาดจนกว่าจะกลับคืนร่างเดิมหรือจะมีใครมาสามารถหยุดมันได้นั่นเองครับโดยท่าไม้ตายของเจ้าราเซนมอน Fury Mode นะครับก็จะมีท่าแรกนะคือ Desperate Vortex ครับผมซึ่งท่านี้ก็จะเป็นการเอาหางของมันพุ่งเข้าเสียบศัตรูครับผมแม่เจ้านะครับปลายหางมันก็น่าจะแหลมมานะก็น่าจะมีแรงแทงที่รุนแรงนั่นเองครับส่วนท่าไม้ตายที่สองนะครับผมท่าไม้ตายนี้มีชื่อว่า Predator Bite นั่นเองครับซึ่งท่า Predator Bite ก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปทับศัตรูหลังจากนั้นมันจะใช้ปากในการกัดกินดิจิคอของอีกฝ่ายหนึ่งไปโดยตรงเลยครับส่วนท่าไม้ตายที่สามท่าไม้ตายนี้มีชื่อว่า Spiral Hell ครับผมซึ่งท่า Spiral Hell จะเป็นการหมุนกรงเล็บที่อยู่ที่มือของมันทั้งสองข้างนะครับหลังจากที่กรงเล็บมีการหมุนอย่างรุนแรงแล้วมันก็จะสร้างเป็นพายุพุ่งเข้าโจมตีศัตรูซึ่งศัตรูที่โดนท่านี้เข้าไปนะครับร่างกายจะถูกเชือดเฉือนจนกว่าจะเละเป็นชิ้นๆเลยครับก็สมชื่อท่านะครับผมวังวนแห่งนรกนะโดนเข้าไปก็อาจจะไปลงนรกเลยนะแล้วก็แถมให้นิดนึงเนาะว่าราเซนมอนร่างที่ถูกต้องนี้ก็ง่ายๆเลยครับตอนที่แปลงเป็นร่างสมบูรณ์แล้วมันสามารถที่จะ control พลังร่างสุดยอดได้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นราเซนมอนร่างที่ถูกต้องตัวนี้นี่เองและดิจิมอนตัวต่อมาสดๆเลยครับผมคือฟันลงมอน Rune Mode นั่นเองครับซึ่งไอตัวเนี้ยผมเคยทำคลิปโดยเฉพาะของมันแล้วนะครับพูดถึงตัวร่างฟันลงมอนที่เป็นตัวสีเหลืองเลยแล้วก็ตัว Rune Mode ที่เป็นร่างมืดตัวนี้นี่เองครับซึ่งฟันลงมอน Rune Mode เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบสัตว์เทพปรับไม่มีประเภทนั่นเองครับซึ่งเอาดั้งเดิมแล้วนะครับตัวของฟันลงมอนสีทองนั้นนะครับมันเป็นดิจิมอนที่มีเกราะแข็งแรงโคตรๆแล้วก็เป็นดิจิมอนที่ไม่ยึดถือดีไม่ยึดถือเลวเนาะแต่ว่าร่างของฟันลงมอนที่เป็น Rune Mode นะครับจิตใจมันเริ่มเข้าสู่ด้านเลวแล้วครับผมอ่าก็คือเป็นด้านลบของมันและทีนี้การที่มันมีพลังมหาศาลดั้งเดิมอยู่แล้วมันก็เป็นตัวตนที่สามารถทำให้โลกนี้ถึงคราววิกฤตล่มสลายได้เลยทีเดียวเชียวครับซึ่งตัวของมันนะครับก็จะมีรูปแบบการโจมตีสองอันใหญ่ๆครับผมคือการโจมตีด้วยท่ามุเคียวคุที่เป็นการย่อยสลายข้อมูลโดยเป็นการโจมตีด้วยลักษณะของความมืดที่เข้ากลืนกินข้อมูลของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองครับส่วนในท่าไม้ตายหนึ่งพายุสีดำระดับภัยพิบัติที่ถาโถมเข้าโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่าไคเมโซครับและต่อมาจะเป็นดิจิมอนตัวสุดท้ายนะครับผมดิจิมอนตัวนี้มีชื่อว่าโครโนมอน Holy Mode แล้วก็ Destroy Mode นั่นเองครับซึ่งดิจิมอนตัวนี้ก็มีสองร่างของมันเหมือนกันนะครับผมเริ่มที่ร่าง Holy Mode ก็แล้วกันนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นโครโนมอนตัวไหนก็ตามเนี่ยมันคือร่าง Super Mega หรือก็คือร่าง Ultra นั่นเองนะครับโดยที่ว่าร่าง Holy ก่อนก็แล้วกันโดยที่มันมีร่าง Holy ที่เป็นร่างดีนะครับแล้วก็ร่าง Destroy ที่เป็นร่างแห่งการทำลายล้างนั่นเองครับซึ่งอันนี้พูดรวมกันได้นะว่าตัวของโครโนมอนเนี่ยมันเป็นดิจิมอนที่ก็ดูมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวของมันนะครับแล้วทีนี้ไอตัว Holy Mode เนี่ยก็จะเป็นชุดสีขาวๆมีปีกหน้าปีกหลัง ปีกหน้าก็จะปิดมาด้านหน้าของมันแบบนี้ แล้วก็มีลายเป็นรูปพระอาทิตย์นั่นเองครับซึ่งตัวของโครโนมอนเนื่องจากว่าเป็นดิจิมอนที่สเกลพลังใหญ่เหมือนกันนะครับว่ากันว่าตัวดิจิมอนตัวนี้ไม่หวาดกลัวอิกดราซิลผู้เป็นเจ้าของ Digital World นะและในทางกลับกันดิจิมอนตัวนี้มีความสามารถถึงขั้นที่ว่าสามารถทำลายอิกดราซิลแล้วก็เขียนโค้ด Digital World อะไรพวกนี้ขึ้นมาใหม่ได้เองเลยครับในส่วนของท่าไม้ตายมันก็จะมีท่าไม้ตายโจมตีด้วยพลังเปลวไฟแห่งการชำระล้างท่าไม้ตายมีชื่อว่า Holy Flare นั่นเองครับส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งก็คือ Chronos Chop นั่นเองครับซึ่ง Chronos Chop ก็จะเป็นการใช้กายภาพในการโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะโดยที่ตัวของโครโนมอนเนื่องจากว่าเป็นดิจิมอนที่มีสเกลพลังยิ่งใหญ่ของมันนะครับและทีนี้การที่มันเปลี่ยนจาก Holy Mode กลายเป็น Destroy Mode โหมดแห่งการทำลายล้างอย่างเงี้ยตัวของมันก็จะมีพลังของความมืดที่ประทุขึ้นมาอย่างมหาศาลและทำให้มันเป็นดิจิมอนที่เข้าสู่การทำลายล้างอย่างเต็มรูปแบบโดยคำอธิบายง่ายๆเกี่ยวกับโครโนมอนที่เป็น Destroy Mode นะครับคือถ้าหากว่าร่างนี้มีการปรากฏตัวขึ้นมาที่ Digital World Digital World ณเวลานั้นมีโอกาสที่จะถึงขั้นล่มสลายได้เลยทีเดียวครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นดิจิมอนที่มีการเปลี่ยนโหมด part สามที่ผมหยิบยกมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังนะซึ่งผมก็มีการพูดถึงเรื่องราวของการชี้แจงจากประเด็นคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับก็ถ้าหากว่ายังตกหล่นตัวไหนอยู่ท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าผมอ้างอิงข้อมูลจาก ดิจิม่อน ดอท เน็ต แล้วก็บวกๆว่าเฮ้ยอาจจะมีแหล่งข้อมูลอื่นเพิ่มเติมไหมแต่ทีนี้มันอาจจะตกหล่นในฐานะที่ว่ามันยังมีบางภาคบางซีรีส์ที่แบบมีโหมดนู้นโหมดนี้โดยเฉพาะอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งถ้ามันมีตรงนั้นจริงๆผมก็ใช้คำว่ามันอยู่นอกเหนือการควบคุมแล้วล่ะครับผมอาจจะหาไม่เจอเองนะถ้ามีท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะครับโอเคเนาะในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวของดิจิม่อนเปลี่ยนโหมดตัวที่ผมเล่าให้ฟังไปแปดตัวในคลิปนี้ท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับและเนื่องจากในคลิปนี้เนี่ยมันจะมีการพูดถึงประเด็นที่ว่าด้วยเรื่องของความรู้สึกของผมเวลาที่ทำคลิปแล้วก็มีท่านผู้ชมมา feedback นู่นนี่นั่นกันแล้วและผมก็ดีใจที่ผมได้มีโอกาสมาชี้แจงอะไรแบบนี้บ้างตรงนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับผมนอกจากว่าขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาแล้วก็มีอะไรก็เสริมกันมาแล้วทีนี้มันก็ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับประเด็นที่ผมอาจจะมองข้ามไปแล้วก็ท่านผู้ชมมาเสริมให้นะครับอันนี้ผมขอบอกเลยว่าขอบคุณมากๆจริงๆนะครับโอเคเนาะในส่วนของคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ